ด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่ใน แบคโดว์ story กันนะคะท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้เพื่อนเขาจะไปแล้วนะฮะโอเคไมโครโฟนว่าเสียงอยู่โอเค เพื่อน เราจะต้องผ่าน แบคโดว์ story กันให้ได้นะเพื่อนครั้งที่แล้วเนี่ย อัดไม่มีเสียงเอาไมค์เลย นะฮะ ดูสิหกคนจะเหลือสักเท่าไหร่กันเชียว ทุกคนเข้ามาเร็ว ทุกคนเข้ามาเร็วโอเคแปดคนน่าจะรอดนะ แปดคนหวังว่า หวังว่าแปดคนนั้นเขาจะใจกล้ามากพอที่เขาจะ เผชิญหน้านะ กับพวกเรา แปดคนนั้น พอให้เขาเผชิญหน้ากับพวกเราก็พอแล้ว ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกคนโอเค หกคนก็หกคนไม่เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม โอเคเจ็ดคนก็เจ็ดคนหายไปคนหนึ่ง มานะ ซึ่งวันนี้ไม่ซึ่งวันนี้เราก็ได้ซื้อบ้านใหม่สุดหรูอลังการ ไม่รู้จะเจอเรื่องอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็ ช่างมัน ว้าวบ้านหลังใหญ่มากเลยอ่ะโอ้ อยากมีบ้านแบบนี้ในชีวิตจริงจัง แต่ชีวิตจริงอยู่คอนโด ชีวิตจริงอยู่คอนโด ชีวิตในเกมอยู่บ้านหลังโต อืม ก่อนอื่นเราต้องมาขนย้ายของ ซึ่ง เราคิดว่านะคะท่านผู้ชม คือเราเนี่ย ต้องหาของมาใส่เยอะๆเลย เอาไปคนละใบเลย จัดการคนละใบ จัดการนะเพื่อนคนละใบเลย ทางนี้เพื่อนเพื่อนทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ โอเคนะคะ ซึ่ง เรานะคะเคยเล่นไปจบไปละไปแป๊บหนึ่งแล้วนะคะท่านผู้ชมนะซึ่ง ผมลืมเปิดเสียงอะ ลืมเปิดเสียงแบบมากๆเลยนะ ผมเลยต้องมาอัดใหม่ แต่ก็ มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวตอนสุดท้ายห้องนี้มันจะกลายเป็นห้องที่น่ากลัวที่สุด ผมบอกคำเดียวว่าตอนสุดท้ายไอ้ห้องนี้ห้องน่ากลัวมาก เราก็ต้องมา ระลึกความทรงจำหน่อยนะ อ่ะหนึ่งสองสาม